มาดูการขับรถแบบ India Style กันครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่เมืองคิมซานะครับกำลังออกมาจากตัวคิมซาพาเลซที่เรานอนคืนนี้ครับ นี่ฮะ ตัดแม่งอย่างนี้เลยครับ ปาดหน้าเข้าเลย และที่นี่กดแตรกันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ต้องกด เพื่อเตือนกันตลอดนะครับ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเขาบีบแตรกันมันจะไม่เหมือนบ้านเรานะ ที่แบบบีบแตรแล้วแบบเฮ้ยมึงหาเรื่องเหรออะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเขาบีบกันเป็น ประจำอยู่แล้วนะครับ แต่นอกจากนั้นครับ วัวแพะแกะอะไรพวกเนี้ยคือเขาก็แบบปล่อยเนี่ยฮะข้างถนนอย่างนี้เลย บางทีก็ไปยืนตรงเกาะกลางวงเวียนหรือตรงเกาะกลางเส้นแบ่งระหว่างถนนก็มีครับ ซึ่งเวลาเราขับรถเนี่ยจะต้อง ระมัดระวังให้ดีนะฮะเนี่ยข้างหน้า นี่ครับ จอดรถแม่งเลยกลางถนน แล้วเนี่ยครับวัวครับ
เกลียดมาก
นี่ครับ คนเดินข้ามถนนอย่างชิวอ่ะ ไม่สนใจโลกก็อย่างนี้เลย <laughs> ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการขับรถ แบบ India Style ฮะ